ลมแห้งพัดผ้าใบออกเบิดเลยเมื่อคืนสางมาคุ้มมัดก็บ่อยู่เพิ่นว่า ลมลมหมุนเลย
ออกเบิด
อืม แต่ว่าก็บ่โดนปานใดดอก เพราะว่าฝนลงแล้วก็ ลมก็หายไป พอฝนลงประมาณสามสิบนาทีแหละฝนก็ ลมก็หายไปเลย ผู้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ เบิ่งให้อยู่ดอก เพิ่นก็เฮ็ด จ้า แต่สิให้เด็กน้อยเอาผ้าลายออกมาอีกอยู่ค่ะ ออกมาสิมาคุ้มเอาแนวแนวมัดดีๆจังสิได้บัดนี้ หามันมีอีก คันบ่มีก็ดีไป คันมีก็คุ้มไปจักหน่อย
นะสภาพ
แต่ว่าคันมันมันมันบ่ลมมาทางนี้ปานใดมันก็บ่เปียกหรอกมันลมมาจังซั่นเฉียงๆจ้า
ฝนตกแห้ง
ค่ะ อันที่นอนบ่ปานใดที่เขาย้านเก้าอี้เก้าอี้มันเป็นโฟม
ปกติ ปกติผ้าลายนี้จะคลุมไว้หมดเลยค่ะ เมื่อวานนี้ลมแรง ฝนตก
เออ ลมไป
สภาพฝนตก
เอามาน้ำน้ำบุญนะลูก
หนัก
โอ้ยดี ลงที่บ้านนี่ลงบ่ ลงได้แล้ว เออไหลออกเบิดเลย
ข่อยบ่งามหยังข่อยงามเสานี่ล่ะ ไป เราไปดูด้านหลังกันค่ะ
ไปได้แล้วตุ่มแกะแกะ
ว่า
ว้ายลองเบิ่งเสร็จแล้วแม่เอ้ย
อ่ะแต่ละคนเว้าเรื่องลม
คันมันโดนละมึงเอ้ย มีใครแน่นบ่โดนปานใด
งานสีกำลังเข้า
อืม
ยังแม่ เราจะไปได้ไหม
ไปข้างหลัง แล้วเบิ่งข้างหลังก่อนพี่น้อง
เราจะไปได้ไหม
อืม ไปได้ไปได้ เนี่ยรักก่อน
ไปได้ไปได้หมุนตุ้ยลุ่ย
<laughs> ไม่มีหรอก
ห้องน้ำด้านหลังฉาบแล้ว กระจกชั้นสองเริ่มใส่แล้วค่ะ
ไปบ่ได้เหรอ สวัสดีครับ
ครับ
ไปบ่ได้เหรอครับ
บ่ไปมาซองเบิ่งเสือ
แต่ผมยังเฮ็ดงานบ่ได้อยู่ รถก็เข้าบ่ได้
ที่เท
ย่างใส่นี่ย่างนี่ติเจ้า
นั่งมุมนี่ครับเนี่ยรถเข้าบ่ได้ ติด
ดิน
เพิ่นบ่มาเลยเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็บ่มาเลย
วันนี้ทำงานไม่ได้
เพิ่นมันมันอืม
มื้อหยุดงาน
วันนี้หยุดงานช่างบอก
วันนี้สร้างหัวหยุดงาน
ครับสองมื้อแหละหยุดงานรถเพิ่นเข้าบ่ได้
เอาเมื่อวานผมมื้อก่อนฝนตกก็บอก
ตกเมื่อวานนะครับตกหนักเลย แต่เมื่อคืนนี่ก็หนัก
ติ ติว่าน้ำเป็นตกแห้งติ
เอ่อช่วงแรกครับ ตอนช่วงบ่ายๆหนักเลย
อ๋อ
โอ้สมาสวัสดิ์เสวยดีแท้เนาะ
เนาะ
คันแม่นแล้ววะโอ้
งามอยู่
ตระหง่า อยู่หลังเดียว
นั่งเขามุมนะครับเขา
สง่า
นะครับกลับไปสเตย์
ก็เฮ็ดหัวไอ้เพื่อเป็นไอ้กำแพงคือ
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ มันหั้นเฮ็ดบ่ได้รถเพิ่นบ่มา
สภาพจะสวยมากเลยค่ะ
เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็บ่มา
นี่ค่ะ
เพิ่นมัน
กว้างมาก
ยานรถ
ย้านรถเขาติด
กว้างมากๆ
คงสิได้หยุดหลายมื้ออยู่ <laughs>
หน้าฝนทำงานยาก
มัน น้ำแล้วแล้วเด้
ครับ
แต่มันก็เข้าหน้าฝนจั่งซี้แล้วเฮ็ดงานหน้าฝนมันก็
เกี่ยวกับปูน
แม่นครับ
บ่ดี ปานใดมันเป็นฟ้าเป็นฝนแล้วมันก็ห้ามบ่ได้
โอ้เฮ็ดให้เพิ่น
แล้วเราสร้างไผมาก็เฮ็ดบ่ได้ดอก
ครับ
มันฝนเนาะคันมันห้ามได้โอ้ย หม้องหั้นอย่าตกเด้อ
มาก็บ่ติด